พบกับรายการ Sit and Observe ในเช้าวันพฤหัสที่ 7 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้อยู่ในระหว่างเดินทางไปรัฐสภารถติดนะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะ เล่าเรื่อง สรุปกิจกรรม 2-3 วันที่ผ่านมาครับ มีงาน อบรม อันหนึ่งนะครับ หลักสูตรหนึ่งที่น่าสนใจเป็นงานอบรมระยะสั้นนะครับ จากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ชื่อว่า An Introduction to Systems Thinking and System Dynamics in Health Policy and System Research นะครับ การคิดเชิงระบบ แล้วก็พลวัตระบบใน ระบบสุขภาพ แล้วก็การวิจัย เชิงระบบนะครับ จาก อาจารย์โมฮัมหมัด เจลาลีนะครับ เป็น Associate Professor จาก Harvard นะครับ background ของอาจารย์นี่เขาเป็น เรียนจบจาก MIT นะครับ จากทางวิศวะมา แล้วก็มา เอาใช้ความรู้ในเชิงกลไกนะฮะมามองและวิจัยระบบสุขภาพครับ ก็เป็นเวิร์กช็อปที่เหมาะนะสำหรับนักวิจัยเชิงระบบ นักวิจัยระบบสุขภาพนะครับ มีคำว่า System เต็มเลยนะในหัวข้อการเรียนรู้นี้ ก็ผมได้เข้าประมาณสัก 50% นะ เขาเรียนกันวันที่ 3-6 กุมภาพันธ์นะครับ ผมติดธุระประมาณสัก 2 วันนิดๆนะครับ ก็ได้เข้าเรียนนิดหน่อยนะฮะ โชคดีที่ได้เข้า เรียนในช่วงแรกช่วงต้นนะครับ ก็ทำให้เข้าใจแนวคิด System Thinking มากขึ้นนะครับ System Thinking นี่ก็มีมานานแล้วใน ประเทศไทยนะครับ ผมอ่านหนังสือ เล่มบางๆนะครับ เป็นหนังสือเก่าๆแหละ ก็พูดถึง วิธีคิดกระบวนระบบ พูดถึง causal loop นะฮะ ไอการคิดเชิงแบบว่าเชิงเหตุปัจจัย แล้วก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยส่งผลซึ่งกันและกัน ลากลูกศรไปมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศรทางเดียวนะ แล้วก็พอวางตัวแปรไว้หลายตัวมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าวงจรนะฮะ วงจร ป้อนกลับนะครับ feedback loop feedback loop นี้ก็มีเนี่ย feedback loop ในเชิง balance นะ เชิงสมดุล วงจรสมดุล balancing loop นะครับ ก็คือ วงจรที่มันก็จะสามารถรักษา นะสภาวะ แบบนั้น ต่อเนื่องไปนะ เช่นร่างกายที่ถ้า มีความร้อนเพิ่มขึ้นร่างกายมันก็จะมี ปรากฏการณ์ย้อนกลับนะฮะ ป้อนกลับให้ลดอุณหภูมิร่างกายลดไข้นะครับด้วยกระบวนการ ภายในนะฮะ หรือว่า ไอ้อะไรล่ะไอ้ถังไอ้ชักโครกอะไรเงี้ยชักโครกรักษาระดับน้ำ ในถังเก็บชักโครกอันนี้ก็เป็น balancing loop เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรากฏเป็น loop เป็นวงจรป้อนกลับที่พบบ่อยๆในธรรมชาตินะฮะ เนี่ยเราก็จะวาด นะฮะไอ้วงจรแบบนี้นะครับในระบบที่สำคัญนะครับ อีกวงจรหนึ่งก็คือวงจร ป้อนกลับแบบ reinforcing loop นะครับก็วงถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นวงจรอุบาทนะครับถ้าในเชิงลบนะ ถ้าเป็น <laughs> ทางในทางกลับกัน วงจรเชิงบวกก็จะเรียกว่าวงจรสร้างสรรค์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ นะฮะแต่ว่าใช้คำว่า reinforcing loop นี้ก็ กลางๆดีนะครับวงจรแบบนี้คือมันมีลักษณะของยิ่งทำยิ่งเข้าสู่วงจรนี้มันยิ่งปั่น นะครับให้เกิด ปรากฏการณ์เกิดสภาวะที่มันมากขึ้นมากขึ้นหรือลดลงลดลงนะฮะ อะไรแบบนี้นะครับก็เช่น อันที่ คลาสสิกก็คือการสร้างถนนนะฮะ ที่ทำให้รถติดนะ ทำไมการสร้างถนน ยิ่งสร้างรถยิ่งติดนะครับอันนี้ เพราะว่ามันมีวงจร ป้อนกลับแบบ reinforce อยู่นะฮะ เพราะว่าพอ สร้างถนนแล้วเนี่ยครับคนก็อยากเข้ามาอยู่นะฮะอยากรู้สึกว่าการซื้อรถ มันดีกว่ามันสะดวกกว่านะครับแล้วก็น่าลงทุนเพราะว่าถนนมันเยอะขึ้นนะคุวิ่งแล้วคุ้ม นะพอรถเยอะขึ้นก็ความต้องการสร้างถนนก็เยอะขึ้นอีกนะครับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้จบ อะไรแบบนี้นะครับใน การเรียนการวิจัยเชิงระบบก็จะมาทำงานกับ System Thinking นะครับแบบนี้ โมเดลของ System Thinking นี่ก็จะมีอยู่2โมเดล นะใหญ่ๆก็คือโมเดลเนี่ยวาดนะครับวาด กระแสเหตุปัจจัยนะฮะให้กลายเป็นระบบ นะฮะ อาจารย์ โมฮัมหมัดจาลาลีนะครับก็สอนเรื่องนี้แหละนะครับว่าเราจะเริ่มเขียนตรงไหนก็ได้นะครับในระบบหนึ่ง อีกวิธีคิดเชิงระบบอีกอันหนึ่งก็คือ นะฮะไอ โมเดลภูเขาน้ำแข็งนะครับ การเรียนนี้ก็ค่อยๆเรียนไปนะครับผมก็รู้สึกเพลิดเพลินมากเลยนะครับกับตัวอย่างที่อาจารย์เขา ยกมาให้นะครับตัวอย่างก็น่าสนใจนะครับตัวอย่างเช่น ทำไม เครื่องบินบริษัท Boeing นะครับถึง เร่งออก นะครับเครื่องบิน รุ่นใหม่ นะแล้วปรากฏว่าทำไม ความพยายามที่จะขายสินค้านำมาสู่ความล่มจมทางธุรกิจ นะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้น หรือว่า ทำไมนะฮะการสร้าง โรงพยาบาล สร้างคุกนะครับไว้แก้ปัญหา ยาเสพติด มันถึงไม่ work อะไรแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเห็นโมเดลต่างๆที่มันเป็นปรากฏการณ์เชิงระบบแล้วเป็นปัญหาโลกแตกนะฮะแม้เป็นปัญหาที่ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ต้องเจอนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คืออันนี้ฮะ gap of capacity นะครับก็คือไม่ใช่ trap of capacity นะฮะ ก็คือ เนี่ยกับดักของการพัฒนาศักยภาพอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าทำได้ มองไม่เห็นระบบทั้งหมดนะครับแล้วไปแก้ปัญหาเป็นส่วนๆเนี่ยมันก็อาจจะนะ ไม่แก้ปัญหาทั้งหมดนะครับบางทีไปเพิ่มปัญหาด้วย นี่เป็นหลักใหญ่ เป็นข้อคำเตือนนะครับของนักคิดเชิงระบบนะฮะการแก้ปัญหาแบบเหตุเดียวผลเดียว ส่วนใหญ่จะไม่ช่วยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ช่วย ส่วนใหญ่จะไปเพิ่มภาระปัญหานะครับให้มากขึ้นมากขึ้น จะแก้ปัญหาเชิงระบบต้องหาลูปนะฮะวงจร ป้อนกลับที่น่าลงทุนนะครับน่าทำงานด้วย ให้ถูกจุด แล้วก็แก้ไป บางทีต้องแก้หลายอันพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะออกจากกับดัก เหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าการคิดในลักษณะนี้นะฮะมันเป็นการเรียนรู้อีกภาษาหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เขียนวงจรไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่า เราจำเป็นที่จะต้องมองภาพเชิงระบบให้ออกนะครับเราจะได้ ลงทุนลงแรงกับสิ่งที่มันได้ผลจริงๆนะครับแล้วก็การเห็น ปัจจัยหรือว่าส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาเชิงระบบ ที่แตกต่างออกไปจากมุมมองเดิม ก็ช่วยให้เรา มีมุมมองที่กว้างขึ้นในการแก้ปัญหานะครับ รวมทั้งมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาด้วยนะเราก็จะได้ ระมัดระวังตนเองนะครับ เพราะว่าตัวแปรหนึ่งที่อยู่ใน วงไอแผนที่วงจรป้อนกลับเนี่ยเขามีศัพท์เรียกอยู่นะ causal loop diagram นะครับ CLD ก็ช่วยให้ คือหนึ่งตัวแปรนี่มันคือการลงทุนมหาศาลอยู่เหมือนกันนะ เช่นการเขียนคำว่า ความพยายามที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพ <laughs> เขียนแค่นี้นี่คือมันเงินเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเป็นนักทำ เป็นผู้ตัดสินใจนโยบายนะ หรือว่าการบอกว่าเปลี่ยนความคิด ของสังคมโอ้โหมันคือการทำงานกับสื่อ นะเม็ดเงินมหาศาลนะครับต้องเชิญเอเจนซี่เชิญนักโฆษณานะครับ ต้องทำคอนเทนต์ Facebook อะไรล่ะทำเว็บไซต์เนี่ย เงินทั้งนั้นนะครับที่อยู่ใน causal loop นะ diagram เหล่านี้นะครับก็ ในนั้นเนี่ยมีคนมีเงินนะมีเวลามีกำลังกายกำลังใจนะมีพลังชีวิตอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับในฐานะของผู้ ตัดสินใจก็จะควรจะเห็นภาพทั้งหมดนะผมคิดว่า ก็ทำอะไรก็ควรจะลงทุนนะทำ CLD นี้นะครับแล้วก็ ลงแรงลงทุนกับมันให้ถูกจุดนะครับ นะก็ อยากทำให้เป็นนะฮะ คือมันก็มีการ สร้างเองนะสร้างไอ้ causal loop นะฮะ diagram เองอันนี้จะดีที่สุดเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจภาพนะครับหรือว่าไปยืมของคนอื่นมาที่เขาทำไว้ดีแล้วแล้วมาปรับนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ ถ้าจะให้ตรงนะครับมากไปกว่านั้นก็นะระดมผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกันทำ ผู้เชี่ยวชาญทั้งคนหน้างานนะครับทั้งนักวิจัยในประเด็นนั้น แล้วก็นักวิจัยเชิงระบบมาช่วยกันเขียน causal loop relation causal loop diagram แล้วก็ค่อยทำ แก้ปัญหาไปนะครับ มีอะไรอีกล่ะ ตอนทำนี่ก็เพลินดีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้จริงๆวันนี้เขาจะเรียนกันมาสุดท้ายนะครับผมคงแวบเข้าไป เรียนได้นิดหน่อยนะฮะก็ เดี๋ยวรอดูกันครับ มีอะไรแบบนี้ก็ส่งข่าวมาได้อีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับใครสนใจนะฮะการคิดเชิงระบบ เอาไปตามนะเรียนหรือว่าอ่านจริงๆมีคนเขียนไว้เยอะแล้วล่ะสิ่งที่ท้าทายกว่าก็คือ ทำยังไงให้เราได้ มีกำลังคนมากพอนะครับที่จะมาทำสิ่งนี้และคิดแบบนี้ด้วยกันให้มันถึง leverage point นะครับถึงจุดที่แบบว่า มันเป็นความกระแสความคิดหลักในการแก้ปัญหา เพราะว่าเพียงแค่บางทีนี่อันนี้ วิทยากรก็พูดเรื่องนี้นะฮะว่า เนี่ยแค่ cost effective เนี่ย นะมันก็ไม่พอในการแก้ปัญหาเพราะว่ามันทำงานกับตัวแปรแค่บางตัวแปร แต่ก็จำเป็นในการ ตัดสินใจเลือกนโยบายนะครับ โอเค ใครคิดยังไงนะครับ รู้สึก สนใจอย่างไรนะครับ ไปลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ พบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ